ก่อนที่ผมจะพูดถึงเนื้อหาในคลิปวันนี้นะครับผมต้องขอพูดอย่างหนึ่งก่อนเพราะหลายคนเนี่ยกลางอีอย่างว้ากับช่องผมมากเพราะว่าผมลงคลิปเล่นเกมอยู่ดีๆลงคลิปดราม่า ถ้าใครที่ได้ดูคลิปล่าสุดนะครับที่ผมพูดไปเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยผมไม่อยากทำดราม่าต่อแหละไอชื่อปกนั่นแหละหลายคนอาจจะยังไม่ดูนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้แบบสรุปเลยนะ ผมจะทำคลิปเล่นเกมนะครับผสมคลิปดราม่าด้วย ตามที่มันจะมีข่าวดราม่า ไม่ใช่ว่าทำดราม่าทุกวันแบบเมื่อก่อนนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีข่าวตลอดในช่วงนี้เป็นช่วงที่ข่าวเนี่ยเงียบมากแล้วก็ ไอ้คลิปข่าว Roblox ที่ผมทำรายสัปดาห์เนี่ยก็จะเลิกทำไปแล้วแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นแบบอื่นคือข่าวเนี่ยผมไม่ได้ drop นะแต่ว่าผมแค่เปลี่ยนวิธีนำเสนอเฉยๆ หรืออาจจะทำเป็นรูปแบบอื่นแทนที่ ไม่ใช่การเล่าข่าวแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะผมอยากจะเปลี่ยนรูปแบบในการทำช่องให้มันเป็นแบบว่า เอ้ยหลายคนได้เห็นตัวผมมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าเล่าข่าวเฉยๆหรือมาเล่าพึบพับพึบพับแล้วเปิด intro การงานสร้างอย่างเงี้ยเพราะว่า มันดูค่อนข้างที่จะห่างไกลกับคนดูอะพูดง่ายๆนะครับ หลายคนที่ รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ได้เพราะว่าผมก็อ่านคอมเมนต์ตลอดนะบางคนก็อยากให้มีดราม่ามีข่าวบางคนก็อยากให้มันเล่นเกมต่อเพราะมองว่า พี่เล่นเกมโอเคแล้วในส่วนนี้แต่หลายคนที่รีบกด unsub หรือว่าไม่ติดตามช่องต่อเนี่ยอันนี้ก็ใจเย็นๆนะครับข่าวไม่ได้ drop เราแค่เปลี่ยนคอนเทนต์เฉยๆแล้วก็แทรกแซงเพิ่มเติมจากเดิมที่เล่นเกมเนี่ยจะอยู่ในช่องของ BadForm Gaming ตอนนี้เล่นเกมนะครับ มาจัดรวมในช่องเดียวกันแหละเพราะว่า คอนเทนต์ข่าวของช่องแบกไม่พอแล้วก็อยากจะนำเสนอของคลิปเล่นเกมเนี้ยในช่องหลักด้วยเพราะบางทีต้องใช้งาน นะแล้วก็ ให้หลายคนได้ดูด้วยดีกว่าทำช่องแยกให้คนไปดูสับไปสับมาบางคนงงนะครับนะ ซึ่งในคลิปวันนี้เนี่ยผมต้องขอพูดเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องนึงที่หลายคนอาจจะงงเพราะถ้าใครที่ตามดราม่านู่นน่ะ ล่าสุดในที่ของโมนิตูนที่แกบอกว่าแกไม่ได้บอกดิต้องใช้ว่าแกงอยนะครับ แฟนคลับตัวเองที่ ไปทำโมเดลก๊อปมาแล้วก็มีดราม่าแล้วแกก็ซวยโดนด่าอย่างเงี้ยแล้วแกก็เลิกอัปเดตเกม Piggy ไปเลยตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยคือแกกลับมาอัปเดตเกม Piggy นะครับหลังจากที่ดราม่านั้นเกิดประมาณหลายวันหลังจากนั้นซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จบไวเคลียร์ไวนะครับแต่ว่าในคลิปวันนี้ในข่าววันนี้เป็นเรื่องนึงที่ก็ ไม่ได้พูดเล่นนะครับแล้วก็ไม่ได้งอยใครด้วยเป็นนิตูนนะเพียงแต่ว่าแกเนี่ยต้องการนะครับจะเลิกอัปเดตเกมนี้จริงๆ ซึ่งข่าวครับมันก็มาจากที่ Twitter แกนี่แหละไม่ใช่ที่ไหนไกล ซึ่งมินิตูนครับแกก็บอกนะครับว่า Piggy ซีซั่นเนี้ยที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยตอนนี้นะมันมาแล้วจะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับของเกม Piggy ยกเว้นนะครับอัปเดต Build Mode กับแก้บั๊ก จริงๆฟังตรงเนี้ยมันเป็นข่าวดีปนข่าวร้ายนะเพราะว่า ข่าวดีคือมินิตูนเนี่ยแกไม่ได้ทิ้งเกมแบบดื้อๆนะครับ เพราะว่าถ้าใครทราบดี Roblox เนี่ยมันจะมีบั๊กเยอะบางทีอะเราถ้าคนสร้างเกมแกทิ้งเลยเนี่ยเกมบั๊กอย่างนั้นอะถาวรเลยนะ แต่ว่ามินิตูนแกบอกว่าเฮ้ยไม่ทิ้ง อัปเดตล่าสุดเนี่ยคือจะเป็นสุดท้ายจริงแต่ว่าไอ้เรื่องการแก้บั๊กเนี่ยยังแก้อยู่ยังมีการปรับแก้อยู่แล้วก็มีการเพิ่มของใน Build Mode ด้วย เพราะว่า Build Mode ตอนเนี้ย จะเป็นโหมดชูโรงครับที่มินิตูนเนี่ยจะใช้ยืนเกมนี้แทนนะครับจากเดิมที่ ใช้ระบบซีซั่นภายในเกม ซึ่งถ้าใครไม่ทราบนะครับเกม Piggy ตอนเนี้ยอัปเดตเนี่ยมันเน้นแต่ซีซั่นนะครับ พวก skin ใหม่ๆ skin ตัวของ Piggy มากมาย ซึ่งตรงเนี้ย จะเป็นอัปเดตซีซั่นนะครับสุดท้ายแหละที่หลายคนจะได้เจอกันนะ แล้วก็บอกครับว่าเฮ้ยการผจญภัยของ Piggy เนี่ย สุดยอดมาก fantastic จริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดมันฮานะแต่ว่ามันเศร้ามากจริงๆ ถ้าอ่านจากข้อความเนี้ยนะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำงานนะครับกับเกมนี้ แล้วก็เขาเนี่ยเตรียมนะครับจะทำโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งโปรเจกต์ใหม่ที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นเกมของ RTS ไม่มั่นใจคือเกมอะไร เพราะว่าผมไม่เห็นชื่อเกมเนี้ยใน ตัวของเกมที่มินิตูนเคยทำแต่ที่ผมมั่นใจเนี่ยคือเกมเนี้ย IA 2 IA 2 นี่คือเกมนี้ครับที่มินิตูนบอกจะทำต่อ ภาคใหม่ Iron Assault ภาค 2 จริงๆมันก็เคยมีข่าวนะว่ามินิตูนแกจะทำเกมนี้ต่อเพราะว่าไอตอนที่มันมีดราม่าที่แกงอยอ่ะ แกก็เหมือนจะไปทำเกมนี้ต่อนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือ 100% เต็มแล้วว่าทำจริง เพราะประกาศเองเลย ซึ่งก็บอกนะครับว่า อย่าเข้าใจฉันผิดนะคือตอนเนี้ยคืออยากจะทำนะครับหลายอย่างอยากทำเกมอื่นต่อนี่ไง เป็นช่วงที่เหมือนเขาอิ่มตัวพูดง่ายๆแล้วก็บอกครับว่าเฮ้ย Piggy เนี่ยตอนเนี้ย ยังไม่จบนะ เพราะยังมีนะครับ Piggy Intercity ด้วย ซึ่งมันคือ Piggy ฉบับที่ เป็นเหมือน RPG เนี่ยอยู่ไหนวะ นี่ไง จริงๆเกมเนี้ยน่าเศร้านะ เพราะว่าคนเล่นเนี่ยตอนเนี้ยนะ 59 คน คือมันเป็นเกม Piggy เวอร์ชัน RPG ครับ แต่หลายคนไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น Piggy ที่มันแหวกจากภาคเนี้ยไปเยอะ ภาคเนี้ยมันเป็นแบบ Granny ใช่ไหม แต่ไอ้ภาค Intercity เนี้ยมันเป็นแนว RPG ซึ่งหลายคนไม่ค่อยแคร์ RPG ใน Roblox เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันน่าเบื่อ ซึ่งผมเล่นเกมนี้ผมก็ไม่โอกับเกมนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเฉยๆ แต่เขาก็อวยนะกับเกมภาคนี้มาก เพราะภาคเนี้ย มันคือภาคต่อนะครับ ที่ต่อจาก book 1กับ book 2ที่หลายคนเนี่ยสามารถผจญภัยได้ต่อ แต่ว่าหลายคนไม่ได้สนใจกับภาคนี้เลยนะ กับภาค Intercity นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ Let's Go ที่อัปเดต skin ด้วยเป็น skin season จริงๆฟังก็น่าเศร้านะ เพราะว่าเกม Piggy เนี่ยถ้าพูดถึงตอนที่ข่าวเนี่ยออกมาเนี่ย มันเป็นช่วงที่เกม Piggy นะครับจะครบรอบนะครับ 3 ปีพอดีนะ ซึ่งเกมเนี่ยโอ้โหอายุยืนมาก ยืนจริง 3 ปีแล้วเนี่ย 2020 นี่ 2022 แล้ว 3 ปี 3 ปีพอดีแล้วตอนนี้เอาจริงๆอะนะ ซึ่งเกม Piggy นะครับเป็นเกมที่กระแสดีมากเหมือนเกม Door เลยสมัยก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้คือกระแสมันตก แล้วก็ตัวเกมเนี้ยมันจบไปตั้งแต่ book 2อะครับ book 2ที่มาเกมนั้นคือจบไปแล้ว หลายคนที่หวังเฮ้ยมี book 3ไหมไม่มีนะครับ อันนี้เคลียร์เลยว่าไม่มี แล้วก็ซีซั่นเนี้ยคือซีซั่นสุดท้ายแล้วของ Winter Season ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมครับผมพามาดูนี่ อันนี้เราไม่อยากแหกหน้ามันนี้ตูนนะแต่ว่า นี่ RB Battle ครับซีซั่น3 จริงๆ ถึงแม้วันนี้ตูนบอกว่าอัปเดตของ Piggy เนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นอัปเดตสุดท้ายแล้ว แต่ว่าถ้าหลายคนที่ตามนะครับ RB Battle จริงๆเนี่ยจะทราบดีว่า ถ้ามีเหรียญตราแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าอัปเดตสุดท้ายจริงๆเนี่ยจะเป็นอัปเดตนะครับของ RB Battle ซึ่งวันนี้ตูนไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่าแกก็ปิดข่าวนี้อยู่แต่ว่าไอตัวแบบมันฟ้องเหรียญตรามันฟ้องอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยนั่นหมายความว่าอัปเดตสุดท้ายจริงๆนะครับจะเป็นอัปเดตของ RB Battle นะครับซีซั่น3ส่วนดาบไม่น่ามีแล้วเพราะว่าดาบปีที่แล้ว Piggy มีนะ เพราะว่าปีนี้ก็เหมือนจะเป็นดาบเหมือนกันนะ นะครับนั่นหมายความว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยที่จะมาจริงๆเนี่ยคือเป็นอัปเดตของ RB Battle เพราะว่ามันต้องมีด่านใหม่ครับหรือไม่ก็โหมดใหม่ เพราะเกม Piggy เนี่ยจะใช้ในการแข่งนะครับ RB Battle ด้วยนะซึ่งถ้ามันไม่มีด่านใหม่ไม่มีโหมดใหม่เนี่ยอันนี้ก็ไกลอยู่นะครับนะเพราะปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ปีที่แล้วดิปี 2020 มันมีนะครับกับด่านใหม่แล้วก็มินิเกมใหม่ที่ต้อนรับนะครับกิจกรรมใหม่นะ รอดูครับว่าอัปเดตสุดท้ายของเกม Piggy จริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าลาก่อนนะ Piggy เนี่ยเอาจริงเลย น่าเศร้ามากนะครับจริงๆน่าเศร้ามากผมเชื่อหลายคนที่ดูคลิปนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่การยกเลิกอัปเดตซีซั่นเฉยๆแต่ถ้าเราพูดตามความจริงเนี่ย เกม Piggy เนี่ยครับมันอัปเดตมา หลายเดือนแล้วนะโดยที่ไม่มีการใส่ book 3เข้าไปนะครับมีแค่ซีซั่นแล้วมันยืนได้เพราะว่าเกมเนี้ย มันเด่นตรงที่ skin ตัวละครด้วยส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชอบนะครับ ถือว่าเป็นการที่จบสมบูรณ์นะครับกับเกม Piggy แล้วก็ไปสานต่อครับผ่าน build mode แทนหรือโหมดที่คนที่เล่นเกมเนี่ยไปสร้างด่านได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม